มาพบกับทำนายฝันเลขเด็ด สำหรับผู้ที่ฝันเห็นพญานาค จะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันของคนในบ้าน จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร อาจจะได้เงินคืน จากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน สำหรับเรื่องความรัก คนโสดมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองมากๆ คุณอาจจะพบคนที่ถูกใจแล้ว ส่วนเรื่องการงาน หากมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจของตัวเอง จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีการขัดแย้งกันในทีมงาน ถึงขั้นแตกแยกทางกัน ทำให้ท่านจะร้อนรนใจ อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ย้ายที่ทำงาน หรือย้ายแผนก หรือมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิม เลขมงคลและเลขเด่นรองนะคะ มี สองแปด เจ็ดสี่ ศูนย์สองหนึ่ง สามแปดหก เก้าสองเก้า ความฝันและเลขเด็ด เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ